เดี๋ยวนี้จะพาไปชมนะคะสำหรับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ แต่งเต็มรอบคันไปเลยค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ในรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ที่ขายดีที่สุดเลยค่ะนะคะ กับราคาค่าตัวเนี่ยเป็นราคาพิเศษเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จากราคาปกติเนี่ย เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเลยค่ะ ตอนนี้ก็คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ มีการตกแต่งนะคะ กับตัวฝากระโปรงนะคะ เป็นหนังสืออะคริลิกนะคะคำว่า Ranger สีดำเงานะคะ ตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ รถเป็นสีเทาเนาะแล้วก็กระจังหน้านะคะ จะเป็นทรงวิกเตอร์นะคะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยไฟ mini light bar นะคะ ด้านบนเป็นแสงสีขาวนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นแสงสีส้มก็ได้ กับตัวม้ามัดแตงสีบรอนซ์เงินนะคะ มาตรงกลางเลยนะคะทำให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็ยังเพิ่มเติมสำหรับไฟ Daylight Time นะคะเป็นรูปตามาเฟียแบบนี้เลย ลูกค้าสามารถเลือกแสงสีได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีฟ้านั่นเองนะคะ ในส่วนของชุดกระจังหน้ารุ่นนี้นะคะ ที่ลูกค้านิยมใส่กันมากเพราะว่าด้านในเนี่ยจะมีตะแกรงนะคะกันพวกใบไม้นะคะปลิวเข้าห้องเครื่องอีกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็รูระบายอากาศระบายได้ดีมากๆเลยค่ะ มาดูที่ไฟด้านหน้าตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นไฟเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมกับไฟ Daylight Time เป็นรูปแบบ C-Clamp แอล อี ดี ค่ะ โดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ตัดด้วยตัวชุดครอบไฟด้านหน้าทำให้เข้มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ลูกค้าติดตั้งเป็นตัวชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นั่นเองนะคะทำเป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวรถไปเลยนะคะ ติดออกมาแล้วหล่อเนียนแล้วก็เท่มากๆเลยค่ะ สำหรับไฟตัดหมอกในรุ่นนี้นะคะ เป็นแสงสีเหลืองนะ มีการแปรผันตามมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยเราด้วยนะคะ ก็ช่วยเพิ่มสว่างในขณะที่เลี้ยวนั่นเองค่ะสำหรับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ค่ะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ซิงเกิลเทอร์โบจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองค่ะ มาดูต่อกันที่ด้านข้างกันนะคะ แน่นอนค่ะ ต้องมาพร้อมกับตัวคิ้วซุ้มล้อทรงวิกเตอร์นะคะ เป็นสีดำเงาเลยนะคะ ทรงเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ กับตัวยางนะคะที่ใส่แม็กมาด้วยกันเนี่ย มันจะพอดีกับตัวคิ้วซุ้มล้อเลยนะคะ จะเป็นตัวแม็กนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ลายเขากวางแบบนี้สีดำเงานะ รัดด้วยยางจะเป็นยาง เอ ที นะคะ ดีเซนติไทค่ะ สามารถวิ่งได้ทั้ง on-road และออฟโรดเลยนะ ขนาดหน้ายางในรุ่นนี้จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ ลูกค้าลองดูได้เลยค่ะ พอใส่มาแล้วเนี่ยมันจะพอดีกับตัวคิ้วซุ้มล้อทำให้ตัวรถเนี่ยดูเท่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ มาดูต่อกันที่หูกระจกด้านข้างค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้แต่เวลาเป็นพับเนี่ยจะเป็นแบบพับมือนั่นเองนะคะ มีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบนค่ะติดเสริมเพิ่มความหล่อนะคะ ในส่วนของตัวราวหลังคานะคะ ตัวนี้เพิ่มความหล่อนะคะ ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ฟิล์มกรองแสงหมดติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกอย่างดีเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มความเป็นส่วนตัวของคุณลูกค้าได้เลย ดูกันที่มือจับกันบ้างนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นมือจับสีดำด้านแบบนี้นะคะ กันรอยขีดข่วนเนาะแล้วก็ติดเพิ่มสำหรับตัวเบ้ามือจับกันรอยขีดข่วนแล้วก็ยังเพิ่มให้ตัวรถเนี่ยดูเท่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะ ตัวกาบข้างประตูนะคะ เป็นชุดเดียวกับตัว Victor เลยนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้แต่ง Victor รอบคันจริงๆเลยนะคะ สีดำเงาตัดกับสีตัวรถ พร้อมกับตัวบันไดข้างที่มาจากโรงงานนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นลงได้สะดวกมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังกันค่ะ ตัวนี้นะคะ หล่อเท่มากๆเลย ติดตั้งสำหรับตัว roll bar นะคะ roll bar เหล็ก Outlander เลย ตัวหนังสือ Outlander สีแดงเนี่ยตัดกับสีดำเลยนะคะ ก็ทำให้เพิ่มความสปอร์ต แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงอีกด้วยนะคะ สำหรับช่วงล่างในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นโช้ค twin โช้คค่ะ ตั้งอยู่นอกเชสซีนะคะ การทรงตัวเกาะติดหนึบถนนดีมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับแหนบหนาถึง สี่ ชั้นเลยนะคะทำให้ขนของได้มากถึง หนึ่งจุดสอง ตันเลยค่ะ และยังมีบันไดข้างแบบนี้เลยนะคะ เวลาลูกค้าหยิบท้ายกระบะ ก็สามารถปีนขึ้นหยิบของท้ายกระบะได้สะดวกมากๆ ไม่ต้องไปปีนเหยียบล้อแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยล้ออาจจะไปติดหินติดโคลนนะคะทำให้เราลื่นตกลงมาได้นั่นเอง มาดูกันที่ดีไซน์ด้านหลังกันต่อเลยนะคะ สำหรับดีไซน์ด้านหลังค่ะ ตัวฝาท้ายกระบะเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวไฟถอยนะคะ แล้วก็โลโก้ฟอร์ดใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ตรงโลโก้ฟอร์ดนะคะ ก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยเวลาเราถอยจอดนั่นเองนะคะ จะมีเส้นกะระยะถอยให้มีมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยให้นะคะ พร้อมกับตัวนี้ค่ะ เราติดเสริมเพิ่มเติมนะคะสำหรับตัวครอบฝาท้ายกระบะนะคะ ไม่ไปบดบังกล้องแน่นอน เราก็ยังมองเห็นกล้องถอยหลังได้อย่างชัดเจนนะคะว้าวโลโก้ฟอร์ดสวยๆเลยค่ะทำเป็นสีดำด้านสำหรับด้านล่างนะคะ ด้านหลังก็เปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นั่นเองนะคะแล้วก็ติดเพิ่มเติมสำหรับห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีลูกวิงตรงนี้ด้วยนะคะ เอาไว้ไปลากเรือได้เลยนะคะ ก็เป็นความสวยงามเท่แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ซึ่งภายในเนี่ยคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เราก็ไม่ขออนุญาตเปิดนะ เพราะว่าเป็นรถรอส่งมอบนั่นเองนะคะ เบาะหนังสีดำค่ะ แอร์แบ็กทั้งหมด หก ลูกเลยนะคะพวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ หน้าปัดเรือนใหม่เป็นรูปแบบดิจิตอลนะ พร้อมกับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ตัวแบบไร้สายได้นะคะ หัวเกียร์ทรงสูงอัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองนะคะ มีเชนเกียร์บวกลบให้อยู่ด้านข้างด้วยสำหรับรุ่นนี้อย่างที่บอกไปค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ จัดราคาพิเศษเลยเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจในรุ่นของ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เราต้องการโปรโมชั่นเพิ่มเติมติดต่อหาหมวยได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ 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 เก้า เก้า สาม หก หก ค่ะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้นะคะ เข้ามาจองรถฟอร์ดกับหมวยได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดหมวยก็มีบริการขับรถไปส่งให้เลยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมวยด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย